อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับผู้ที่ชื่นชอบงานไม้ทุกท่าน วันนี้ผมก็จะพามาดูการทำชั้นวางทีวีที่มีขนาดความกว้าง 50 เซน ความยาว 200 เซน แล้วก็ความสูง 82 เซน เริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เอาไม้ 120 คูณ 240 เซนนะครับ มาวัดความกว้าง 50 เซนตลอดทั้งแผ่นนะครับ 50 เซน เมื่อวัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ตัดแผ่นแรกออกมาในตัวไม้หนึ่งแผ่นเนี่ยนะครับ ก็จะได้แผ่นบนและก็แผ่นล่าง แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะได้แผ่นข้างๆ 2 แผ่น 1 ตู้จะใช้ไม้ 1 แผ่นพอดีนะครับ ไม้ที่ใช้ก็จะเป็นไม้สนอัดประสาน 1 แผ่นขนาด 120 คูณ 240 ความหนา 20 มิลนะครับ ราคาก็ 2,200 บาทจากหน้าร้านนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไปนะครับ ตามสเปคลูกค้าที่ให้มาก็ขนาด 50 คูณ 200 คูณ 82 เซนนี่ก็ประเมินราคาไปประมาณ 4,800 นะครับ 4,800 นี่เป็นลูกค้า VIP นะครับ ลูกค้าสั่งงานชิ้นใหญ่มาก็หลายชิ้นแล้ว อีกอย่างเจ้าของชิ้นงานชิ้นนี้ก็เป็นเพื่อนผมเองนะครับ ส่วนมากแล้วสินค้าของผม ก็จะมีเพื่อนๆพรรคพวกญาติๆพี่น้องแล้วก็คนรู้จักนะครับ คอยอุดหนุนเสมอมานะครับ ฉะนั้นเราก็คิดราคาแพงๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะเสียดุลการค้าของเราเองนะครับ จากนั้นเมื่อตัดแผ่นยาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาวัดตัดให้ได้ 2 เมตรนะครับ ตามความยาว ส่วนท้ายที่เหลือของไม้ 40 กว่าเซนนี่อย่าทิ้งนะครับ เพราะว่าจะเอามาทำฝาข้างของตู้ชั้นวางทีวีนะครับ เมื่อเราตัดตามความยาว 200 เซนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มาวัดระยะห่างของห้องแต่ละห้องที่อยู่ข้างในนะครับ จากมุมซ้ายมาข้างใน 60 เซนนะครับ จากมุมขวาไปข้างใน 60 เซน แล้วก็เหลือตรงกลางก็จะอยู่ประมาณ 80 เซนนะครับ รวมกันแล้วก็จะได้ 200 เซน จากนั้นเราทำการหนีบไม้ทั้งสองแผ่นนะครับ ให้เข้าหากัน ที่ต้องทำแบบนี้ก็เพื่อว่าไม่ให้ไม้มันหนีออกจากกันนะครับ เวลาเราเซาะร่องด้วยเราเตอร์ เพื่อจะให้เส้นที่เราเซาะร่องนะครับ จะได้ตรงกันทั้งสองแผ่น จากนั้นนะครับเราก็วัดระยะห่าง ของขอบเราเตอร์ไปหาดอกที่เราจะทำการเซาะร่องนะครับ เพื่อจะทำรั้วกั้นพร้อมกับตั้งความลึกของใบ ความลึกที่ใช้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 เซนนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเซาะร่องนะครับ การเซาะร่องนะครับพยายามให้ตัวเราเตอร์พิงกับตัวรั้วซอยนะครับ เพราะว่ารั้วซอยเราใช้เหล็ก เหล็กนี่มีความแข็งแรงนะครับ จะทำให้เส้นมันตรง แล้วก็อ่อนตัวได้ยากนะครับ การลากเราเตอร์นะครับ เราจะไม่ลากทีเดียวจบนะครับ ก่อนจะจบแต่ละเส้นนะครับ เรายกเครื่องและไปเริ่มใหม่นะครับ เพื่อกันปลายไม้มันแตกนะครับ พอเสร็จร่องแรกนะครับ เราก็ไปร่องที่2ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ วัดระยะห่างจากขอบเราเตอร์ไปหาดอกที่เราจะทำการเซาะร่องนะครับ แล้วก็ตั้งให้ตรงกับเส้นที่เราขีดเอาไว้นะครับ จากนั้นก็ลากเครื่อง ยาวๆไปก่อนที่จะจบเส้นนะครับ เราก็ยกเครื่องมาเริ่มใหม่ ตามคลิปตัวอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ จากนั้นเมื่อเราเซาะร่องเสร็จเรียบร้อยนะครับเราเอาไม้ทั้งสองแผ่นมาลองประกบดูนะครับว่าร่องที่เราทำการเซาะเมื่อสักครู่ร่องมันอยู่ตรงกันหรือเปล่านะครับ ถ้ามันตรงแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับชั้นวางทีวีตัวนี้นะครับจะประกอบไปด้วย3ห้องคือซ้ายและขวานี่กว้าง60เซนแล้วก็ตรงกลางนี่80เซนนะครับรวมกัน3ห้องเราก็จะเซาะร่องแค่2เซนนะครับจากนั้นเราเอาท้ายไม้ที่เหลือ2แผ่นเมื่อสักครู่นะครับมาวัดความยาวให้ได้40เซนนะครับเพื่อจะทำการปิดหัวและท้ายของตู้นะครับแล้วก็มาร์คไม้ที่เป็นส่วนด้านหน้าให้เราเข้าใจเอาไว้นะครับจากนั้นเรามาลากเส้นตำแหน่งที่เราจะยิงน็อตเกลียวปล่อยนะครับไม้20มิลนะครับเราแบ่งครึ่งอย่างละ10มิลนะครับก็คือ1เซน จากนั้นก็เจาะด้วยดอก taper นะครับเพื่อจะทำการฝังหัวน็อตเกลียวปล่อยลงไปนะครับระยะห่างของน็อตเกลียวปล่อยนะครับจากขอบไม้ไป2เซนแล้วก็ห่างจากตัวแรกไป4นิ้วครึ่งนะครับก็จะได้ประมาณ5ตัวนะครับ ก็ดูช้าๆนะครับลากเส้นยาววัดระยะห่างเข้าไป2เซนแต่ละมุมนะครับแล้วก็ระยะห่างจากตัวแรกนะครับ4นิ้วครึ่ง ก็จะได้ทั้งหมด5ตัวนะครับจากนั้นก็เจาะด้วยดอก taper เพื่อเราจะยิงน็อตเกลียวปล่อยให้ฝังหัวลงไปนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยทีนี้เราจะมาทำการประกอบตัวตู้กันนะครับ โดยเราจะทำการประกอบไปทีละข้างนะครับเราจะเริ่มด้านซ้ายก่อนนะครับ ทำการทากาว ปรับหัวและท้ายของไม้ให้เข้ากันนะครับจากนั้นก็ยิงด้วยน็อตเกลียวปล่อย น็อตเกลียวปล่อยที่ใช้ก็จะเป็นน็อตเกลียวปล่อยความยาว2นิ้วนะครับ ที่ใช้กับไม้ขนาด20มิลนะครับยิง2แผ่นให้เข้ากันให้ติดกันนะครับโดยใช้กาวเป็นตัวประสานจุดไหนที่ไม้มันเด้งไม้มันงอนะครับเราก็ปรับด้วยมือ ให้มันตรงนะครับก็ทำแบบง่ายๆนะครับโดยใช้สายตาเป็นตัวเล็ง จากนั้นเมื่อเสร็จด้านนี้เราก็ไป ด้านต่อไปนะครับก็ทำการทากาวยิงด้วยน็อตเกลียวปล่อยนะครับเวลายิงนะครับเราก็ดูขอบของไม้ให้ตรงนะครับก่อนที่จะทำการยิง เมื่อยิงเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการหงายตัวตู้ขึ้นนะครับเพื่อเราจะติดไม้แผ่นต่อไปได้ง่ายขึ้นนะครับจากนั้นก็ทากาวแล้วก็นำไม้แผ่นต่อไปมาวางข้างบน ทีนี้มันก็จะเริ่มง่ายขึ้น ปรับหัวท้ายให้ตรงกันนะครับแล้วก็ยิงด้วยน็อตเกลียวปล่อย ขั้นตอนนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ามันหงายอยู่การยิงน็อตเกลียวปล่อยเลยสะดวกสบายยิ่งขึ้น เมื่อยิงเสร็จเรามาลองวัดดูนะครับว่าตู้ที่เราทำไปได้90องศาหรือไม่ เมื่อได้90องศาเสร็จเรียบร้อยทีนี้เรามาทำการวัดตัดตัวซอยของห้องจำนวน2แผ่นนะครับ ความสูงที่ได้ก็จะได้38เซน ความกว้างก็50 เซน เราก็ทำการวัดตัดก่อนเลยนะครับ50 เซน จากนั้น เราก็วัดไป38 เซนนะครับ โดยการใช้ไม้ฉากตัวทีนะครับเพื่อให้เรามั่นใจว่าไม้ที่เราตัดได้ฉาก เมื่อตัดเสร็จเราลองเทสดูนะครับว่ามันเข้ากันได้หรือไม่นะครับ ค่อยๆสอดเข้าไปเมื่อตัดแผ่นแรกเสร็จเราก็มาทำการตัดแผ่นที่2ฉากนี่สำคัญนะครับในการทำงานไม้เพราะว่างานไม้ทุกชิ้นทุกอย่างนะครับต้องได้ฉากนะครับเมื่อวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการตัด เมื่อได้2แผ่นมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเจาะรูเพื่อหาตำแหน่งยิงน็อตเกลียวปล่อยจากด้านนอกนะครับเพื่อที่เราจะยิงไม้ทั้ง2ตัวให้ติดกันนะครับโดยวัดเข้าไปข้างในจากขอบนอกเข้าไป2เซนและก็25เซน โดยการเจาะกึ่งกลางของร่องนะครับทั้ง4ด้าน4ร่องนะครับทั้งบนและล่างนะครับ เมื่อเราเจาะหาตำแหน่งเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็เจาะด้วยดอก taper ตรงตำแหน่งที่เราเจาะเมื่อสักครู่นะครับเจาะเข้าไป ร่องละ3ตัวทั้งหมดก็14ตัวทั้งบนและล่าง เมื่อเราเจาะหาตำแหน่งน็อตเกลียวปล่อยเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็มาทำความสะอาดรอบร่องที่เราเซาะร่องเมื่อสักครู่นะครับอย่าให้เสี้ยนของไม้นะครับมาเป็นอุปสรรคในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นรอบร่องนะครับข้างๆแล้วก็ส่วนที่เราเจาะดอกสว่านลงไปเมื่อสักครู่นะครับ เมื่อทำความสะอาดในร่องเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาทากาวลงกาวในร่องนะครับเพื่อเราจะเอาไม้ซอยนะครับเข้าไปข้างในการลงกาวนะครับลงให้เยอะๆอย่าไปเสียดายกาวนะครับจากนั้นนะครับเราเอาไม้ซอยนะครับมาปาดเหลี่ยมนิดนึงนะครับเพื่อ ไม่ให้มันฝืดเวลาเราใส่เข้าไปนะครับทั้งสี่ด้านแล้วก็เป็นการเปิดตำแหน่งที่ว่างให้กาวยึดเกาะนะครับ จากนั้นเราก็เอาไม้ซอยกั้นนะครับใส่เข้าไปตามร่องนะครับก็ค่อยหยอดลงไปนะครับไม้ซอยที่เราใช้นะครับก็จะเป็นไม้ขนาด15มิลนะครับแล้วก็เซาะร่องด้วยดอกขนาด15มิลเหมือนกันนะครับเมื่อสักครู่ตัวไม้20มิลเราใช้ไป1แผ่นเต็มนะครับราคาก็ 2,200 บาทตอนนี้ก็เพิ่มไม้15มิลมาอีก2แผ่นนะครับราคาก็จะอยู่ประมาณที่425 บาทก็รวมๆตอนนี้ก็จะเป็น 2,625 บาทนะครับสำหรับโครงสร้างตัวนี้นะครับจากนั้นเราก็ยิงน็อตเกียร์ปล่อยนะครับฝังเอาไว้ ตรงรูที่เราเจาะเอาไว้นะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็วัดด้วยฉากองศาว่าแต่ละช่องได้ฉากองศาหรือเปล่านะครับ เมื่อโครงสร้างเสร็จนะครับ เราก็ยกแยก ตอนนี้เราจะมาทำส่วนขานะครับ วัดขนาดของหน้าไม้นะครับ ให้ได้ประมาณ 3 นิ้ว เราจะใช้ไม้หน้า 3 นะครับ จากนั้นเรามาตัดขวางเพื่อเอาลายไม้นะครับ เราจะทำขาลาย นะครับ ตัดขวาง สัก 4 เส้นนะครับ ของไม้ขนาด 120 เซนนะครับ ตัดตามขวางนะครับ แผ่นที่ 3 เมื่อได้ 4 แผ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ตัดตามยาวอีกประมาณ 8 แผ่นนะครับ ไม้ส่วนขานี่เราจะใช้ 1 ใน 3 ของแผ่นเต็มนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 650 บาท ตอนนี้ถ้ารวมกับตู้เลยก็จะตกอยู่ที่ 3,275 บาท ทั้งตู้และขาตู้ เมื่อผ่าครบ 8 แผ่นนะครับ ทีนี้เราจะมาทำขาลายโดยการทำ buffer สอดไส้นะครับ เอาไม้ตามยาวตั้งนะครับ แล้วก็ทาด้วยกาว จากนั้นก็ปาด ให้กาวมันทั่วไปทั้งแผ่นนะครับ เมื่อทากาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ยกไม้ขวางนะครับ มาตั้ง จากนั้นก็ทากาวอีกรอบนะครับ แล้วก็ปาด จากนั้นก็เอาไม้ตามยาวอีก1แผ่นนะครับ นี่ก็จะได้1ตัวแล้วนะครับ จากนั้นตัวที่2เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ทากาวเสร็จแล้วก็ปาด เมื่อปาดไม้ตามยาวเสร็จเราก็เอาไม้ตามขวางอีก1ตัวนะครับ มาสอดไส้ จากนั้นก็ทากาว เมื่อทากาวเสร็จเราก็เอาไม้ตามยาว ตอนนี้ ครบทั้ง4ชุดนะครับ เราจะทำการอัดให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ตอนนี้เราอัดไม้4ตัวนะครับ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โดยใช้ KMF อัดหัวท้ายกลางนะครับ แล้วก็ระหว่างนั้นเราก็อัดให้แน่นครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ KMF แล้วก็เราจะทิ้งเอาไว้สักประมาณ 4 ชั่วโมง เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการคลายแยกออกมานะครับ ไม้1ตัวนี้จะประกอบด้วยไม้3แผ่นนะครับ คือแผ่นยาว2และก็แผ่นขวาง1นะครับ อยู่ตรงกลาง จะเป็นการ ทำไม้สอดไส้จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นเราไปปาดหน้าข้างหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อให้หน้ามันเรียบเท่าๆกันนะครับ ทั้ง4แผ่น โดยการย่นระยะจาก ไม้3นิ้วนะครับ พูดอย่างง่ายๆเลยนะครับ เดิมไม้7เซนครึ่งนะครับ เราก็ ปาดให้เหลือลง7เซนนะครับ ทั้ง4ตัว ก็จะประมาณว่าไม้3นิ้วก็จะเท่ากับ7เซนครึ่งนะครับ เมื่อปาดด้านหนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาตั้งค่ารั้วซอยให้เล็กลงไปอีกนะครับ ให้เหลือ 6.8 เซนนะครับ ทีนี้ไม้ทั้งสองด้าน ก็จะดูเรียบเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เราก็ทำการปาดทั้ง4ตัวให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อเสร็จทีนี้เราก็มาตั้ง ค่าของใบตัดให้ได้ 30 องศานะครับ จากนั้นเราก็ตัด ทั้ง4ท่อนนะครับ 30 องศาทั้ง4ท่อนของหัวไม้นะครับ มาตัดเสร็จเรียบร้อย เราก็มาวัดขาตัวแรกนะครับ โครงขาจะอยู่ที่ประมาณ 105 เซนนะครับ จากนั้นเราก็นำไปตัดตรงตำแหน่งที่ 105 เซนนะครับ ตัวยาวเราได้แล้ว 2 ตัวนะครับ ทีนี้ตัวขานะครับ ตัวขาเราวัดความยาวของตัวขาประมาณ 46 เซนนะครับ เมื่อตั้งเสร็จเรียบร้อยเราคว่ำลงไปนะครับ 46 เซนให้ได้ 4 ตัวนะครับ ขา 4 อัน เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการประกอบดูนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ จากนั้นก็เจาะนำด้วยดอกเทปเปอร์เหมือนเดิมนะครับนำไปก่อนสัก 2 ตัวนะครับ เพื่อเราจะฝังน็อตเกลียวปล่อยเหมือนเดิมนะครับ เราก็ทำไปพร้อมๆทั้ง 2 ตัวนะครับ จากนั้นก็ทากาว แล้วก็ยิงด้วยน็อตเกลียวปล่อยนะครับ ยิงให้แน่นนะครับน็อตที่ใช้ก็เหมือนเดิมยาว 2 นิ้ว ทั้ง 2 ด้านนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยตัวแรกนะครับ เราก็ทำตัวที่ 2 เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันทากาวแล้วก็ยิงด้วยน็อตเกลียวปล่อย ตอนนี้ขาเราได้แล้วนะครับสองข้าง จากนั้นเรามาวัดไม้คานของขานะครับ ยาวประมาณ 36 เซนให้ได้ 2 ตัวนะครับ เมื่อ ได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ ยิงเฉียงประมาณ 45 องศานะครับ ของปลายไม้ทั้ง 4 ด้าน จากนั้นก็วัด ตำแหน่งที่เราจะยิงไม้คานนะครับ ห่างจากขอบนอกไปประมาณ 5 เซนนะครับ จากนั้นก็ขีด หาตำแหน่งที่เราจะยิงนะครับ จากนั้นก็ทำการยิงให้ติดกับขาตัวแรกก่อนนะครับทั้ง 4 ด้าน จากนั้นก็ยิงเสริมความแข็งแรงอีก 1 ตัวด้านบนนะครับ พอเสร็จตัวแรกเราก็ไปตัวที่2นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราก็เอา2ขามาประกอบกันนะครับ ขาของโต๊ะก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ทากาว จากนั้นก็ยิงน็อตเกลียวปล่อยลงไปนะครับ เมื่อเรายิงส่วนขาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราไปวัดตำแหน่งที่จะเอาขาลงไปตั้งนะครับ เราก็ทำการขีดเส้นให้อยู่กึ่งกลางนะครับ ทั้งสองด้านให้เท่าๆกันนะครับ ก่อนที่จะเอาขาไปลงนะครับ เราเคลียร์รายละเอียดของขาให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ส่วนไหนที่เป็นส่วนเกินเราก็ตัดออก และส่วนไหนที่ดูไม่ได้เราก็ตัดทิ้งนะครับ เมื่อเคลียร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มาใช้รถถังนะครับ รุนทำความสะอาดรอยใบเลื่อยนะครับ เพราะว่าไม้ขวางตัวนี้นะครับ รอยใบเลื่อยมันจะลึก ถ้าใช้เครื่องขัดกระดาษทรายตัวเล็กมันจะช้านะครับเลยต้องใช้ตัวใหญ่นะเป็นตัวช่วยในการขัด เราก็ขัดไปให้ทั่วทุกมุมของขาที่เราทำการประกอบนะครับ เมื่อขัดด้วยกระดาษทรายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาลบเหลี่ยม ของขาชั้นวางทีวีนะครับ เพื่อให้มันดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ เราก็ลบไปทุกเหลี่ยมนะครับ ที่อยู่ด้านล่างจากตัวตู้นะครับ ขาทั้งสี่ขาขอบล่างนะครับ ขอบล่าง จากนั้นก็ขัดด้วยเครื่องขัดกระดาษทรายตัวเล็กนะครับ เพื่อเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ก็ขัดไปให้ทั่วนะครับ กระดาษทรายที่ใช้ก็เบอร์ 240 นะครับ ตัวเลข 240 เราก็ขัดไปให้ทั่วก่อนนะครับ พอขัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการประกอบแล้วนะครับ ตอนนี้ เราก็ใช้ดินสอหาตำแหน่งของ ที่เราจะวางตัวขานะครับ จากนั้นก็เจาะนำไปด้วยดอกสว่านตัวเล็กนะครับ เพื่อเราจะหาตำแหน่งยิงน็อตเกียร์ปล่อยระหว่างตัวตู้กับตัวขาให้ติดกันนะครับ จากนั้นก็ยิงด้วยดอกเทเปอร์นะครับ ต่อด้วยเอาเสี้ยนไม้รอยเจาะออกนะครับ ก่อนที่เราจะทำการประกอบนะครับ จากนั้นก็ยกขามาตั้งแล้วก็ทากาวให้ทั่วนะครับ เน้นกาวเยอะๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายกาวนะครับ เพราะว่านี่เป็นอาชีพของเราเป็นงานของเรานะครับ เมื่อทากาวเสร็จเรียบร้อยก็เอาขาคว่ำลงไปนะครับ ให้ลงตามตำแหน่งที่เราขีดเอาไว้ จากนั้นก็ยิงน็อตเกียร์ปล่อยเข้าไปเพื่อให้มันยึดติดกันนะครับ ต่อจากนั้นเราก็เก็บรายละเอียดโดยการอุด รูหัวน็อตเกียร์ปล่อยด้วยเดือยไม้เบอร์ 8 นะครับ ตามดอกไทเปอร์ที่เราเจาะลงไปนะครับ ส่วนนี้เราจะทำความสะอาดด้านล่างก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ต้องเสียเวลานะครับ ระวังรอที่กาวแห้งนะครับ จากนั้นเราก็ตรวจดูนะครับ มุมไหนที่ส่วนขากับส่วนตู้ไม่เข้ากันนะครับ เราก็ใช้เคลม F นะครับ บีบอัดให้แน่นนะครับ ในส่วนที่ ยังเป็นรูโหว่หรือช่องว่างนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าส่วนขากับส่วนตู้เข้ากันนะครับ เมื่อกาวแห้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากรอไปประมาณ 4 ชั่วโมง เราก็มาตัดเดือยที่เหลือทิ้งออกไปก่อนนะครับ จากนั้นก็เก็บรายละเอียดทุกส่วนที่อยู่ด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยกาวที่ย้อยลงไปนะครับ จากนั้นก็ ขัดด้วยเครื่องขัดกระดาษทรายส่วนตู้ที่เรายังไม่ได้ขัดนะครับ เราก็ขัดไปให้ทั่วนะครับ ส่วนด้านล่างเพื่อเราไม่ต้องเสียเวลาพลิกไปพลิกมานะครับ ตอนนี้มันยังคว่ำอยู่เราก็เคลียร์ด้านล่างไปก่อน จากนั้นเมื่อเคลียร์ด้านล่างเสร็จนะครับ เราก็หัน พลิกกลับมานะครับ ทีนี้เราจะมาเก็บรายละเอียดส่วนข้างบนต่อนะครับ โดยการอุดเดือยที่เรายังไม่ได้อุดนะครับ ทั้งชั้นบนและก็ชั้นล่าง ก็อุดไปทุกรูที่เราเจาะนะครับ จากนั้นก็เคาะด้วยค้อนไม้เพื่อให้มั่นใจว่าเดือยจมไปถึงหัวน็อตเกียร์ปล่อยนะครับ จากนั้นก็ตัดออกทิ้งไป จากนั้นเมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราหันหน้าที่เป็นหน้าตู้นะครับ ที่อยู่ด้านหน้ามาเคลียร์ความสะอาด มาเคลียร์รอย ไปเรื่อยนะครับ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าด้านหน้านี้จะเป็นด้านโชว์นะครับ เก็บรอยกาวรอยต่อระหว่างไม้นะครับ ให้มันดูชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเก็บรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะมาลบเหลี่ยมด้วยทิมเมอร์นะครับ ด้วยดอกลบเหลี่ยมนะครับ เราจะลบส่วนที่อยู่ด้านหน้าด้านข้างนะครับของตู้นะครับ ส่วนด้านหลังไม่ต้องนะครับ เราจะเน้นเฉพาะส่วนที่มือไปสัมผัสนะครับ ทั้งด้านหน้า ด้านข้างบนและล่างนะครับ เมื่อลบเหลี่ยมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการขัดด้วยเครื่องขัดกระดาษทราย โดยใช้กระดาษทรายเบอร์ 220 เหมือนเดิมนะครับ ขัดรายละเอียดทุกซอกทุกมุม ด้านข้างด้านบนด้านใน ให้เสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็เป่าทำความสะอาด เพื่อทำในขั้นตอนต่อไปก็คือเคลือบน้ำยาเคลือบเงานะครับ เสร็จจากขั้นตอนนี้ทีนี้เราจะมาทำการเคลือบเงานะครับ โดยเราจะทาด้านล่างก่อนนะครับ โดยการคว่ำขึ้นมาข้างบน เอาด้านล่างขึ้นมาข้างบน น้ำยาที่ผมใช้ก็จะเป็น ยูริเทน G5000 นะครับ G5000 นี่ก็คือใช้ภายในนะครับ น้ำยาที่ใช้ก็จะใช้ตู้ขนาดนี้ประมาณ 1 แกลลอนนะครับ 1 แกลลอนนี่ก็ 3.5 ลิตร ราคาก็ 690 บาท จากนั้นเราก็ทาให้ทั่วนะครับ รอบแรกเราจะทาไปให้ทั่วก่อน จากนั้นรอประมาณ 3 ชั่วโมงมาทารอบที่ 2 รวมกันเป็น 2 รอบ แล้วก็ทิ้งไปประมาณสัก 6 ชั่วโมง เมื่อประมาณ 6 ชั่วโมงผ่านไปนะครับ เราก็ขัดด้วยเครื่องขัดกระดาษทราย เครื่องขัดรอบนี้นะครับ เราก็จะใช้กระดาษทรายเบอร์ 360 นะครับ ขัดไปให้ทั่วส่วนไหนที่เครื่องขัดเข้าไม่ถึงนะครับ เราก็ใช้มือขัดเสร็จแล้วเราก็ทำความสะอาด จากนั้นเราก็มาเคลือบรอบสุดท้ายนะของด้านล่างนะครับ เราก็จะเน้นความแววในส่วนของขานะครับ ส่วนอื่นของด้านล่างถ้าจะให้แววก็เน้นไปด้วยเลย เราก็เคลือบไปให้ทั่วนะครับ ในส่วนของผมนี่ก็จะเน้นทั้งบนและล่างนะครับ เพื่อว่าจะไม่ต้องลักไก่งานของลูกค้านะครับ เพื่อว่า ทำดีแล้วก็งานชิ้นต่อไป คงจะมานะครับ ถ้าลักไก่งานของตัวเองนี่บอกง่ายๆเลยว่าไม่เจริญนะครับ เมื่อเราเคลือบด้านล่างเสร็จนะครับ ทีนี้เราจะมา เคลือบด้านบนนะครับ จุดสำคัญของตู้ตัวนี้นะครับ จะเป็นไม้ชั้นบนแล้วก็ไม้ชั้นล่างนะครับสองส่วนนี้ต้องเคลือบให้แววนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ก็คือทำเหมือนด้านล่าง แต่เราจะเพิ่มรอบในการเคลือบนะครับ เป็นรอบที่ 1 รอบที่ 2 แล้วก็รอบที่ 3 แล้วก็เก็บรายละเอียดในรอบที่ 4 นะครับ พูดง่ายๆก็คือไม้ชั้นบนชั้นล่างนี่เราจะเคลือบด้วยกันทั้งหมด 4 รอบนะครับ รอบแรกทิ้งไว้ 3 ชั่วโมง รอบที่ 2 ทิ้งไว้ 3 ชั่วโมง รอบที่ 3 ก็ประมาณ 3 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ เมื่อครบทั้ง 3 รอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาทำการขัดด้วยเครื่องขัดกระดาษทรายเหมือนเดิมนะครับ เบอร์ 360 รอบนี้เราจะเน้นนะครับ ขัดให้เรียบที่สุดนะครับ ยิ่งเรียบมากยิ่งดี ส่วนด้านข้างที่เราไม่มั่นใจนะครับ เราก็ขัดตามไปอีกรอบ จากนั้นก็เป่าทำความสะอาด รอบนี้เราจะเน้นนะครับ จากนั้นก็ทาด้วยน้ำยา ยูริเทนอีกรอบนะครับ รอบนี้เราจะเน้น เราจะทาให้ทั่ว เราจะทาซ้ำๆ เราจะทาช้าๆนะครับ ทาไปด้วยเก็บรายละเอียดไปด้วยนะครับ รอบสุดท้ายนี่เน้นทาเวลากลางคืนนะครับ เพราะว่าเราเปิดหลอดไฟจะใช้เงาแสงสะท้อนของหลอดไฟนะครับ เป็นตัวช่วยในการมอง ก็สังเกตเงาสะท้อนของหลอดไฟนะครับ ถ้าหลอดยาวมันก็ยาว ถ้าหลอดกลมมันก็จะกลมนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ชั้นวางทีวีของลูกค้าตามสเปคที่ให้มานะครับ กว้าง 50 ยาว 200 แล้วก็สูง 82 เซนนะครับ ในรูปแบบของโล่งๆไม่มีลิ้นชัก ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จบการสอนและการทำชั้นวางทีวีไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้ามีอะไรติดตามตอนต่อไปก็ขอขอบคุณที่รับชมขอขอบคุณมากขอบคุณครับ